มาดูกันในส่วนของ บทที่ 5 เลยนะครับในเรื่องของบทที่ 5 ครับ ก็ยังคงเป็นเรื่องของข้อมูลและสารสนเทศนะเรื่องของข้อมูลและสารสนเทศเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราควรที่จะจดจำให้ได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราในวันนี้เราจะไปดูในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะครับก็คือจุดประสงค์ของเรานั่นเองนักเรียนเสนอได้ไหมจากบทที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนอาจจะรับรู้อาจจะมองเห็นอาจจะเกิดจากการสังเกตหรือว่าอาจจะเกิดจากคุณครูบอกให้นักเรียนทำแต่ในวันนี้ครับทำไมครับ เรานำสิ่งที่เราจดจำได้มานำเสนอครับผม อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับ นี่ครับเรื่องของแหล่งข้อมูลนะครับแหล่งข้อมูลนี้นะครับเป็นแหล่งที่ให้รายละเอียดหรือว่า สิ่งที่เราสนใจ นะแหล่งข้อมูลนี้ก็มีหลากหลายอย่างเช่นในเรื่องของ ทุ่งนา ทุ่งนามีอะไรครับในทุ่งนามีอะไร มีข้าว นะถ้ามองดูทั่วๆไปนักเรียนมองเห็นนึกถึงทุ่งนาอาจจะมองเห็น สีเขียว สดใสเลย แต่ในทุ่งนามีอะไรอีกครับ ก็อาจจะมีสัตว์นานาชนิดน้อยใหญ่ อย่างเช่นอาจจะมีปลาอยู่ในนาก็ได้ มีไหมปลาตัวเล็กตัวน้อยอาจจะหลุดเข้ามาเพราะว่าข้างๆทุ่งนาจะมีบ่อน้ำนะหรือแม้กระทั่งอาจจะมีปู อาจจะมีหอยอยู่ในทุ่งนา นะครับแบบนี้เป็นข้อมูลแบบลึกๆที่เราจะต้อง ดูให้ดีนะครับรวมถึงสถานที่ที่ไหนครับพิพิธภัณฑ์ นะครับในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ก็คือเป็นสถานที่ที่มีการจัดแสดงสิ่งต่างๆได้ถูกรวบรวมเอามาไว้อย่างเช่น พิพิธภัณฑ์ของเด็ก นะครับในนั้นก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับดวงดาวอวกาศก็เป็นเรื่องราวนั้นๆหรือแม้กระทั่งจะเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ได้ไหมครับ ได้นะครับก็เป็นการจัดแสดงเรื่องราวต่างๆของไดโนเสาร์ในอดีตว่าเป็นยังไงบ้างอาจจะเคยมีไดโนเสาร์มาอยู่ที่ประเทศไทยไหมนะครับอันนี้เราก็ต้องไปดูดีๆนะครับไปศึกษาข้อมูลดีๆนะครับรวมถึงบุคคล นะครับอย่างเช่นคุณครูนักวิทยาศาสตร์นะอันนี้นักเรียนสามารถที่จะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับจากคุณครูจากผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆที่เป็นบุคคลนั่นเองนะครับ จากนั้นครับมาดูครับ ข้อมูลที่เราจะรับรู้ได้นะครับในเรื่องของแหล่งข้อมูลเนี่ยนะครับก็อย่างเช่นโทรทัศน์ นะครับ วิทยุ หนังสือพิมพ์ สื่อ หรือว่าหนังสือต่างๆนะครับรวมถึงอาจจะเป็นนิตยสารสมุดจดนะสิ่งรอบตัว ของพวกเรานี่ เป็นแหล่งข้อมูลทุกอย่างครับเราอยากได้ข้อมูลอะไรเราก็ต้องดูว่าเราควรที่จะเข้าไปหาข้อมูลที่ไหน นะครับต้องเลือกดีๆว่าเราหาข้อมูลที่ไหนได้เร็วกว่ากัน ถูกต้องครบถ้วนมากกว่ากัน นะครับ โดยเฉพาะการใช้อะไรครับในภาพนี้ครับคอมพิวเตอร์นะครับการที่เรา มีความรู้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์เนี่ยมีทักษะการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จะหาข้อมูลได้รวดเร็ว แล้วก็ถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการค้นหาการใช้ข้อมูลอะไรแบบนี้เดี๋ยวคุณครูจะกล่าวในบทต่อไปนะครับวันนี้เรามาดูซิว่าเมื่อเราได้ข้อมูลแล้วเนี่ยเราจะเอาข้อมูลมาทำอย่างไรครับ อย่างเช่นนี่ครับ ข้อมูลที่เรารวบรวมได้นะครับเราสามารถนำเสนอได้หลายอย่างตามความเหมาะสม นะครับอย่างเช่น การบอกเล่า นะครับ แบบนี้ครับการรายงานสภาพอากาศประจำวันนี้ภาคเหนือ อากาศร้อน นะภาคใต้มีฝนตก นะครับภาคอีสาน อาจจะร้อน นะครับอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ ประมาณนี้แบบนี้ถือว่าเป็นการบอกเล่า นะครับในภาพนี้เป็นไงครับ ภาคใต้ก็มีฝนเล็กน้อยนะครับข้อมูลการบอกเล่าเราพบเห็นได้จากไหนครับลองคิดซิ อย่างเช่นตัวอย่างในภาพนี้ครับน่าจะเห็นจากไหนครับ ก็พบเห็นจาก ในโทรทัศน์นั่นเองนะครับในช่วงของข่าวใช่ไหมครับก็จะมีการรายงานข่าวแบบนี้ถือว่าเป็นการบอกเล่านั่นเองนะครับเป็นการนำข่าวที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะหรือแม้กระทั่งอย่างเช่นการพยากรณ์อากาศแบบนี้นะครับเราก็อาจจะมาบอกเล่าได้นะครับสำหรับผู้ที่เดินทางใช่ไหมอย่างเช่นการพยากรณ์อากาศ อยากจะเดินทางในวันพรุ่งนี้หรือว่าช่วงเย็นแล้วก็ เตรียมพร้อมได้ว่าอ๋อ สภาพอากาศเป็นยังไงอาจจะมีฝนตกไหมนะถ้ามีฝนตกเราต้องไปในที่ที่แบบเป็นโล่งแจ้งอะไรนี้ถ้าฝนตกก็อาจจะทำงานไม่ได้นะครับแบบนี้เราก็สามารถคาดคะเนได้จากสื่อที่เขากำหนดให้นะครับหรือว่าเป็นการเล่าเรื่องนะครับนอกเหนือจากนี้ครับการนำเสนอนักเรียนก็อาจจะทำได้หลายอย่างนะครับนอกเหนือจากการบอกเล่าอย่างเช่นนักเรียนอาจจะเขียนได้ไหมครับ ถ้าสมมตินักเรียนชอบเขียน นักเรียนก็เขียนลงในสมุดได้นะครับ เหมือนนักเขียนต่างๆก็เป็นการถ่ายทอดการบอกเล่าได้ นักเรียนเขียนไว้เลย แบบนี้ให้เพื่อนอ่าน ก็ถือว่าเป็นการบอกเล่าเช่นกัน นะครับรวมถึงบางคนอาจจะมีทักษะในเรื่องของการวาดภาพ อาจจะพูดไม่เก่งแต่ว่าวาดภาพเก่ง สมมุติว่า นักเรียนอยากสื่อความหมายว่าอ๋อในช่วงของ วันปีใหม่แบบนี้เราไปเที่ยวที่ไหนมา และอยากจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รู้ภาพบรรยากาศนักเรียนอาจจะวาดเองก็ได้คร่าวๆนะครับอาจจะวาดให้ เพื่อนๆเห็นระบายสีสวยงามเลยหรือแม้กระทั่ง ภาพถ่ายแบบนี้นะครับเอาภาพถ่ายมานำเสนอได้ไหมครับได้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นในเรื่องของการนำเสนอเหมือนกันนะครับก็มีหลากหลายวิธีลองดูซิว่านักเรียนถนัดแบบไหนสนใจแบบไหนนะครับและก็มีความสามารถที่จะนำเสนอข้อมูลแบบไหนได้นะครับเบื้องต้นเราก็อาจจะ ศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนครบถ้วนนะครับแล้วค่อยถ่ายทอดข้อมูลออกมาให้สมบูรณ์แบบได้นะครับ วันนี้ครับคุณครูก็มีแบบฝึกหัดมานะครับอยู่หน้า 13 นะครับลองเปิดซิ มาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะครับว่า นักเรียนจะตอบได้ไหม นะครับ ให้นักเรียนนะครับบอกหรือว่า เล่าเรื่องนะ ให้เลือก1ข้อเท่านั้นนะครับคุณครูมีหัวข้อให้เยอะแยะเลยอย่างเช่นในเรื่องของการหุงข้าว นะครับบางคนเคยหุงข้าวก็อาจจะทราบว่าการหุงข้าวมีวิธีการขั้นตอนยังไงลองไปเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ หรือว่าลองเขียนใส่สมุดก็ได้นะครับข้อที่2ครับ การเจียวไข่ นะนักเรียนป .1 เจียวไข่ได้แล้วนะบางคนอาจจะยังคุณพ่อคุณแม่อาจจะยังไม่ให้ใช้ไฟไม่ให้จุดเตาแบบนี้ก็เพราะเป็นอันตรายก็ไม่เป็นไรนะครับ ข้อที่3การแปรงฟันอันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคน ต้อง ปฏิบัติในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ ข้อที่4ครับการล้างจาน ใครล้างจานเป็นยกมือขึ้นมีไหมครับ ก็สามารถเขียนได้นะข้อ5นะครับการปลูกต้นไม้ นะครับนักเรียนปลูกต้นไม้เป็นไหมปลูกต้นอะไร วิธีการปลูกมีกระบวนการยังไงต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับลองเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ การอาบน้ำอันนี้เป็นเรื่องที่นักเรียนก็ คุ้นเคยอยู่เพราะว่าเราต้องอาบน้ำทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับหรือบางคนไม่อาบน้ำมีไหม นะไม่ได้นะ ต้องอาบน้ำทุกวันนะครับการอาบน้ำควรที่จะอาบยังไง นะครับปฏิบัติถูกต้องหรือไม่นะครับลองเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับสุดท้ายครับการแต่งตัวไปโรงเรียนนะครับนักเรียนมีวิธีการแต่งตัวยังไงให้เรียบร้อยแต่งตัวถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนหรือไม่นะครับคุณครูให้นักเรียนเลือกมา1ข้อนะครับ นะเลือกมา1ข้อ และก็นำเสนอ ให้เพื่อนๆฟังด้วย นะหรือแม้กระทั่งเราอาจจะไปเล่าให้พ่อแม่ฟังได้หรือคุณครูฟังก็ได้นะครับหรือเขียนได้ไหม ได้นะครับนักเรียนสามารถที่จะเขียนลงในสมุดของเราได้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของการนำเสนอข้อมูลนะที่เรียกได้ว่าถ้านักเรียนมีประสบการณ์ในเรื่องของการนำเสนอเนี่ย ถือว่าได้เปรียบมากเลย นะครับเพราะว่าเราจะมีเทคนิคในเรื่องของการถ่ายทอดให้กับคนอื่นรับรู้ได้อย่างชัดเจนนะครับถ้าเรา ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็จะเกิดความชำนาญนั่นเองนะครับดังนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรที่จะจดจำไว้ด้วยนะครับกับการนำเสนอข้อมูลครับ